คือเปลี่ยนแปลงลองมาใช้สินค้าเกษตรที่เป็นอินทรีย์
คือ เอาไปใช้กับพืชตัวเองก่อน
ถูกต้องครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเกษตรอินทรีย์เรียกออร์แกนิก
ออร์แกนิก
หรือเราคุยได้ว่า ปี 58 เขาเรียกว่า
ตลาดอาเซียน
อาเซียน เศรษฐกิจอาเซียนนะครับ
ไป ครับ
คือเมืองไทยปลอดสารพิษ
อืม
นะครับ โดยเฉพาะของเราเนี่ยไม่เป็นสารสกัดอินทรีย์คุณภาพสูง โดยเฉพาะ O2 ฟาโวกา
ครับ
นะครับที่เป็นชนิดเม็ดออกมานะ
ชนิดเม็ด
บางคนอาจจะเคยใช้ชนิดน้ำใช่ไหมอาจารย์ บางคนยังไม่เคยลองใช้ชนิดเม็ด
ครับผม
โอ้โห บอกว่าชนิดเม็ดนี่ นะใช้สะดวกง่ายหนึ่งไม่ต้องฉีดใช่ไหมครับใช้โยนแล้วหว่านไปเลยครับฟาโวก้าเราเนี่ย
ครับ ก็คือคุณภาพของมันนะคือสั่นสะเทือนแผ่นดินแหละพูดถึงเวลาใช้แล้วมันโดนใจอ่ะ
ถูกต้องเลยครับ ครับ แล้ว25 กิโลเนี่ย
ครับ
หว่านได้ตั้ง2 ไร่ครับ
2 ไร่
ครับผม
ไร่แล้ว200 กว่าบาท200 กว่าบาท
ครับผม
225 บาทเนาะ
225บาทปุ๋ยเคมีลูก700-800ครับ
ครับเหลือเชื่อนะ
โอ้โหถูกกว่าเยอะ
พี่กาย
ถูกกว่าเยอะครับ
ครับแล้วหว่านตัวนี้จะเขียวทนเขียวนาน
มันลดปุ๋ยได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอ้โห ผมว่าประมาณ 70-80%
โอ้โห
เอาง่ายๆฟาโวก้า10 ลูก เคมีลูกเดียวจบเลย
ปกติใช้เคมีแบบเต็มที่
ไร่ละลูกครับ
เต็มที่ครับ
ไร่ละลูก
ครับผม
ถ้าเกิดนี่10 ลูกเหลือเคมีแค่ลูกเดียว
ถูกต้องครับ
แล้วก็ดินก็ดีขึ้นด้วย
ครับ
คุ้มนะอย่างนี้นะ
นี่แหละโอ้โห บอกว่าสารตัวนี้น่าจับตามองในวงการเกษตร
ครับ
เพราะของเรามีโดโลไมต์ โดโลไมต์ก็จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารรองครับ ที่มีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีเหล็กทองแดงสังกะสีซึ่งเป็นอาหารเสริม ตัวนี้เมื่อดินเป็นกรดเราหว่านแล้วจะปรับสภาพโครงสร้างของดิน
อืม ครับ
จากข้าวไม่กินปุ๋ยข้าวโพดไม่กินปุ๋ยมะม่วงไม่กินปุ๋ยครับ จะไปทำให้ดินร่วนซุย
ครับ
เมื่อดินร่วนซุยปั๊บค่า pH มาเป็นกลาง ดิน ข้าวหรือต้นพืชสามารถดึงอาหารเหล่านั้นมาเลี้ยงได้เต็มที่
ครับ
นะครับ
ครับอย่างอาจารย์นิคมเนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงนะพื้นฐานปัจจุบันนี้ก็คือทำเกษตรใช่ไหม
เกษตรครับ
แต่เปลี่ยนวิถีชีวิตเกษตรไม่ใช่เลิกทำนะยังทำอยู่
ยังทำครับ
ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วไม่ได้นั่งกระดิกเท้ามีวิธีการหาเงินเสริมอีกทำไงนะเห็นบอกว่าไปสมัครสมาชิก
ครับ ก็ ครับเราใช้ดีแล้วสมัครเป็นสมาชิก100 บาท
100 บาท
ครับ100 บาทแค่นั้นเอง
แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนบ้าน
ครับก็แนะนำเพื่อนบ้านใช้ดีแล้วบอกต่อ นะจาก1ก็เป็น2จาก2เป็น
ครับ
4ก็จะไปเรื่อยๆก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะแต่ตอนนี้นะ
ครับ
แหมรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยครับที่เรา นะหันมาเดินเส้นนี้
ก็คือเป็นที่ต้องการของเกษตรกรไทยแหละ
นะครับนะ ครับครับ นะถ้าเกษตรกรนี่นะครับนะถ้าเราไม่ได้ทดลองเนี่ยจะไม่มีความมั่นใจ
ครับ
นะแต่ถ้าดีแล้วให้บอกต่อ นะครับ
แล้วก็จะเกิดรายได้อีก
เกิดรายได้ครับนะรวยรายวันจริงๆครับ
แสดงว่ารวย2ต่อนะต่อแรกคือผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับเพิ่มมากขึ้น
ครับ
อาจจะเท่าตัวแล้วมั้ง
ถูกต้องครับ
ครับ
ครับต่อที่2จากการแนะนำคนอื่นมาใช้
ครับ
ง่ายนี่เงี้ย
ง่ายครับ
ไม่ต้องไปโหไปยุ่งยากเนี่ย
แล้วไม่ต้องไปหิ้วสินค้าครับ
อ๋อไม่ต้องหิ้วไปเดินขายตามหมู่บ้านอีก
ยังครับนะคุยกันก่อน
เออ
นะปรึกษาหารือกันก่อน
ก็ไปนั่งกินส้มตำใต้ถุนบ้านเลยนะนั่งคุยกัน
โอ้ได้ทุกสถานที่ครับนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาตลาดหรือที่ไหนก็ได้ครับนะ
ง่ายเนี่ย ครับ อืม
อ่า
ครับ
อ่า
ถามอาจารย์ชัยพงศ์อยู่มันนานมากนี่คนสำเร็จมาในที่โอทูนี่เยอะไหม
โอ้โหเยอะมากครับ
ที่มีรายได้เดือนละหมื่น 20,000 30,000เนี่ย
โอ้ของผมนะพี่กาย
ครับ
เป็นหลายพันคนครับ
หลายพันคน
ครับผม
ที่มีรายได้จากอาชีพแค่แนะนำใช้ดีบอกต่อ
ครับ
โอ้ก็ดีอย่างเงี้ย
เพราะว่าธุรกิจของ O2 เราเนี่ยนะเป็นธุรกิจอิสระเขาเรียกว่าระบบนะใช้ดีแล้วบอกต่อง่ายๆเองเพราะนั้นธุรกิจของเราเพียงสมัครลองซื้อสินค้าไปใช้ก่อนถ้าท่านไม่มั่นใจ
ครับ เออ ชุดเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
ถูกต้องครับ นะแล้วก็ไม่ต้องรอนานครับแค่ไม่เกิน7วันพี่กายให้เวลาเลย
ย้ำอีกทีถ้าไม่เห็นผลเอามาคืน
ถูกต้องครับ
โอ้โหกล้าท้าขนาดนี้ถ้าท่านผู้ชมไม่ใช้
โดยเฉพาะในสื่อตรงนี้นะของพี่กายเนี่ยใช้รายการ
ครับ
INTV 124 ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
โอ้โหตอบรับดีมากอย่างอาจารย์นิคมออกรายการอยู่สกลนครเอาไป
เออ ครับ
ครับ
ใช้กับกาแฟใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
ดีครับสั่งมาเป็นครึ่งโหลเป็นโหลพี่กาย
ดีมากนะ
อะไรใช้กาแฟได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับโอ้โหต้อง
โอ้โหได้ครับ
ไอ้ซุปเปอร์พรีเมียมเนี่ย
ยอมรับ ครับ
ครับกับพืชทุกชนิดนะครับ
เอาที่พูดมาทั้งหมดผมคิดว่าเฉพาะข้าวเฉพาะพืชเล็กๆเนี่ย
ไม่ครับกับพืชทุกชนิด
ครับทุกพืชเลยครับ
ทุกพืช
ทุกอย่าง
ครับ
ทุกอย่างเลย
พวกผลไม้ได้ป่ะ
โอ้โหมะม่วงนี่สุดยอด
อันนั้นถือว่าสุดยอดครับนะ
เพิ่มผลผลิต
ครับ
ครับ
ผิวสวย
ครับแล้วขวดเดียวพี่กายซุปเปอร์พรีเมียมไม่ต้องหิ้วเป็นกระแป๋ง
ครับ
เราทำไงอ่ะ
เกษตรกรเมื่อก่อนเขาใช้สารเคมีจับใบฆ่าแมลงฮอร์โมนอาหารเสริม
โอ้มีหลายอย่าง
เชื้อราครับ5อย่าง
5 ขวด
ครับแต่ O2 เราหิ้วใส่กระเป๋าไปยังได้เลยครับ
ขวดเดียว
ใช่ฮะฉีดของเราออร์แกนิกไม่ต้องปิดปากปิดจมูกสบายมากเลย
ไม่ผลข้างเคียงไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มี
เพราะเราเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ไม่มี
อื
นะสกัดจากผักผลไม้ที่มีสีแดงสีเหลืองสีส้มสกัดแล้ว
ม ครับ
ทำให้พืชฉีดไปที่โครงสร้างของพืชให้พืชเจริญเติบโต 2-3 เท่า
ก็แสดงว่าซูเปอร์พรีเมียมเนี่ยมันไปเติมเต็มให้พืช
ครับผม
ครับผม
ขยายโครงสร้างอย่างนั้นเหรอ
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับสุด
ตั้งแต่ระบบ
อืม
ยอดจริง
รากถ้ารากดีมันกินปุ๋ยดีขึ้นนะครับลูกก็ใหญ่น้ำหนักดีผิวสวยทำให้รสชาติหวานกรอบ
ครับ ครับ
นะครับสรุปแล้วก็ซุปเปอร์ทั้งมีทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมที่พืชต้องการนั่นเองครับ
แหมพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเขาเรียกว่าเลิกรายการเนี่ยผมจะแอบขโมย <laughs> ที่ว่านี่ คือเอาน้ำไปไงใช่ไหม
ครับ
แล้วเอาน้ำเปล่ามาใส่แทนผมจะเอาไปฉีดต้นพืชของผมดูเดี๋ยวจะมาบอกท่านผู้ชมว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ๆครับ
ต่อไปว่าถ้าเกิดทำอาชีพเครือข่ายกับบริษัทโอทูนี่เป็นไงจะต้องเริ่มต้นยังไงอันดับแรกเลย
โอ้เริ่มต้น
ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินมาเท่าไหร่
โอ้ ไม่ยุ่งยากพี่ไก่สมัคร100 บาท
เริ่มต้น100 บาท
ลงทุน100 บาท
ครับ
ลองเอาสินค้าไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ไปลองดูก่อน
อ๋อมันมีหลายชุดหลายอย่าง
ครับ ครับผม
แล้วขั้นต่อไป
หลังจากนั้นก็ใช้ดีแล้วก็นะครับแนะนำคนอื่นบอกต่อ
เวลาบริษัทเชิญมาอบรม ก็มาเข้าคอร์ส
ครับมีการจัดประชุมอย่าขาดมาฟังข้อมูลใหม่ๆอัปเดตข้อมูลใหม่ๆเพื่อจะได้ไปทำงาน
เออ ครับ
นะครับผมเองมีทีมงานทั่วประเทศโอ้โหเรื่องยางพารานี่ถือว่าชั้นหนึ่ง
อืม
ยางหน้าตายยางกรีดไม่ออกหรือยางที่นะเป็นไวทอปโพล่าเชื้อราเนี่ยครับ
อืม
ตัวซุปเปอร์เหล่านี้แก้ได้เลย
กล้าท้าพิสูจน์ด้วยสมมติว่าผม
กล้าท้าพิสูจน์ครับ
ไม่สมมติว่าผมมียางอยู่ประมาณ500 ไร่
โอ้โหกล้าท้าพิสูจน์เลย
มันมีปัญหานะเนี่ยเอ๊ะ
ครับผม
เขาเรียกยางไม่ค่อยมีนะเขาเรียกยางหน้ายางมันเสียหรือไง
หน้าตายนึ่งยางหน้าตายครับกรีดไม่ออกครับผม
เฮ้ยอาจารย์ชัยพงษ์เชิญหน่อย
ได้เลยครับ
กล้าไหม
กล้าครับ
อะไรจะใจถึงขนาดนั้น
กล้าไม่กล้าผมไปแปลงใหญ่ของคุณสาครแล้ว 4,000 ต้นนะครับไปทำมาแล้วไง
เออ
ครับ
โอ้แสดงว่าไล่จำนวนมากที่แบบต้นเล็กอยู่
ครับ
อันนี้ไม่อันนี้คือต้นใหญ่ไง
คือยางใหญ่ครับไปมาแล้วครับยางใหญ่แถวหนองคายบึงกาฬ
เออ
อุดรขอนแก่นชัยภูมิไปภาคอีสานจังหวัดเลยไปเกือบหมดฮะ
ถ้างั้นพี่น้องจะอันนี้ผมพูดเนี่ยเผื่อพี่น้องชาวใต้นะ
ครับผม
ถ้ายางมีปัญหา โทรมาหาอาจารย์ชัยพงษ์เลย
ได้เลยครับรับประกันคุณภาพเลย
เออเอาไปใช้ดู
ครับผม
ครับ
ถ้าไม่ได้ผล
ยินดีครับ
ยินดีคืน
ยินดีคืนเงิน
ครับผม
ครับคืนได้เลย
โอ้โหกล้าการันตีขนาดนี้
ครับ
กล้าครับ
โอ้โหแสดงว่าไม่ธรรมดานะ
ครับ
ครับ
ถือว่าสุดยอดเลยเนี่ย
ครับผม
ครับสุดยอดเลยแหละ
ครับแล้วอย่างอาจารย์นิคมนี่
ครับ
ทำอาชีพแบบนี้เป็นไงฮะทุกข์ไหมทุกข์หรือมีความสุข
มีความสุขครับ
เกษตรก็มีความสุขเพราะผลผลิตมันดี
ก็เราเป็นเกษตรกรเนี่ยครับนะ
ครับ
ถ้าเราไปทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น
เออ
ไม่ผิดหวังจากการเกษตรจากอาชีพของเราที่เราทำได้ผลผลิตดีก็ถือว่าผมนะได้รับบุญกุศลจากท่านด้วยเหมือนกันเพราะเป็นผู้ไปแนะนำให้ท่านประสบผลสำเร็จครับ
ครับ ครับ แนะนำ ก็เรียกแนะนำสิ่งดีๆ
ครับ แล้วก็ปลอดภัยนะที่ใช้สารอินทรีย์ปลอดภัยกับชีวิตของเราด้วย
ไม่มีสารพิษ ครับ
ครับไม่มีอันตรายครับ
ครับ และชีวิตเนี่ยเวลาคนมาใช้สารแบบนี้ผมว่าใช้ไปนานๆเข้าเนี่ยมันจะสะสมพวกตกค้างตกอะไรหรือเปล่า
โอ้พี่กายของเรามันเป็นสาร
โอ้โห
อินทรีย์สกัดคุณภาพสูงเขาเรียกออร์แกนิกครับ
ไม่รู้อะตั้งแต่อยู่มาเนี่ยก็9 ปีแล้ว
ครับ
เคยมีคนมีปัญหาไหม
ไม่มีครับ ไม่มีคนขนาดบางคนลืมไว้ นะข้างตู้เย็นหรือว่าเป็นขวดกระทิงแดงแล้วมาลองกินดูก็ไม่ตายครับตัวนี้
เพราะเมื่อก่อนเขาเคยชิมให้ผมดู
ใช่ครับตัวนี้เพราะว่าของเรานี่
<laughs> แต่ไม่ได้บอกให้กินนะแต่เขาชิมให้ดูเฉยๆว่าไม่มีพิษ
ครับเพราะของเรามันเป็นสารสกัดจากผักผลไม้ครับ
จากธรรมชาติ
ธรรมชาติเขาเรียกวิธีธรรมชาติสู่ธรรมชาติทำให้พืชเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว
เออ ครับ
นะครับแล้วก็ได้ผลผลิตเกินคุ้ม แล้วก็ที่สำ
แม่อาจารย์มีคนเคยพูดนะคนที่เอาไปฉีดบอกแหมเอาอีตัวผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ไปฉีดนะทำให้ผมน้ำลายไหลบอกทำไมกลิ่นมันหอมมัน
ครับ
กิน
วายก็เล่าอ่ะนะ
เอาเรื่องจริงครับเรื่องจริงพี่กายเรื่องจริง
น้ำลายเยิ้มเหรอ
ทำให้ผมน้ำลายไหลอ่ะ
ครับ
เออ แต่อย่าขอแนะนำอย่าไปแอบกินนะ
ครับ
อันนี้เขาให้พืช
ครับมันหอมครับหอมชื่นใจ
ครับ
ไม่หรอกถ้าเกิดผู้ชายกินถ้าเกิดลงหัวใหญ่เลยโทษผมไม่ได้ ใช่ไหมอันนี้คือเราแนะนำเนี่ยนะแต่ถ้าจะไปลองดูก็ได้เพราะขนาดหัวมันยังเบ้อเร่อเลยนะ
ครับ
ถูกต้องครับผม
ครับ
ถ้าคนไปแอบกินถ้าเกิดหัววงเล็บหัวเข่าใหญ่ทำไงอ่ะ
โอ้โหแม่สั่งซื้อ
<laughs> ดีครับ
ก็
3 ขวดซ้อนเลยนะ
ก็ถือว่าดีไปเหลือเวลาอีกนิดนึงนิดหน่อยอยากให้อาจารย์ชัยพงศ์ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับ ครับผม
ครับจริงๆแล้วผมเองอยู่ในวงการเกษตรมา 20 ปีครับเปิดร้านขายปุ๋ยขายยาครับนะอยู่ในวงการข้ามวอร์ดด้วยเคมีเมื่อก่อน แต่ตัวนี้ครับนะมาให้พี่น้องใช้เรื่องอินทรีย์นะทำธุรกิจเรื่องเกษตรอินทรีย์ ถือว่านะมาถูกที่ถูกทางแล้วรวยไม่เลิก รวยแบบไหนครับ รวยด้วยระบบเครือข่าย แล้วเราทำงานเป็นทีมงานทีมเวิร์คเขาเรียกว่า dream team ไม่ใช่ว่าปล่อยท่านทำงานโดยไม่มีทีมงานโดยไม่มีองค์กรครับ เราไปทั่วประเทศนะผมเนี่ยโดยเฉพาะอีสานนี่ไปบ่อยมากครับ เรื่องยางพาราเรื่อง หลาย ๆ พืชที่ได้ใช้ O2 แล้วประทับใจ เพราะเราก็เชิญชวนพี่น้องที่กำลังมองหาธุรกิจเป็นอาชีพเสริมครับ หรือใครรับราชการนะอยากจะนะทำธุรกิจเรื่องสินค้าของ O2 เพราะว่าเราเน้นเรื่องเกษตรอินทรีย์นะแล้วก็ผมเองมีรายได้อยู่กับ O2 นี่มาประมาณ 20 ล้านได้ครับจากการใช้ดีบอกต่อจากการใช้ดีบอกต่อทำให้ระบบเครือข่ายเติบโตอย่างรวดเร็ว
ครับ
แล้วก็มีสื่อคอยสนับสนุนโดยเฉพาะสื่อของพี่กายไพลินเนี่ยครับเมื่อคนดูใน INTV แล้วลองโทรสั่งสินค้าไปใช้ดูก่อนถ้าท่านมั่นใจ ถ้าท่านมั่นใจแล้วโทรเข้ามาใช้ดีปั๊บเรา
ถ้างั้นเดี๋ยวขอเบอร์โทรเลยดีกว่า
กลับ เอาได้เลยครับพี่กายครับ
ครับ
เบอร์โทรผมนะครับ 0819536185 ยินดีรับใช้พี่น้องทั่วประเทศพี่กาย
ครับนิดหนึ่งอาจารย์นิคมมาอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรสักนิดหนึ่ง
ครับ ก็อยากจะฝากนะ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรนะครับท่านที่ยังไม่ได้ทดลองใช้นะถามว่ารู้ไหมรู้แต่ถามว่าได้ใช้แล้วยังครับให้รีบๆนะครับนะเรารีบๆมาทำมาปรับปรุงนะครับมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับนะแล้วท่านก็จะได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีๆจะดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวท่านจะรู้ด้วยตัวของท่านเองครับ
หรือถ้าเกิดสงสัยประการใดอยากซักถามอะไรก็โทรมาได้
ครับโทรมาได้เลยครับนะ
เบอร์อะไรฮะ
0906795883ครับ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากเกษตรกรไทยทั้งประเทศ ท่านมีโอกาสรวยแน่นอนถ้าเกิดกล้าเปลี่ยนแปลงความคิด กล้าใช้สิ่งใหม่ๆไปเติมอาชีพของท่านนะครับรับรองชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับ ติดตามชมรายการรวยทั่วไทยได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่ง